ก็ลมคักโพด ลมจนบ่มื่นหูมื่นตา มีแต่ขี้ฝุ่นเข้าเฮือน ขี้ฝุ่นขี้ฝอย เต็มเฮือนเอาโลดพี่น้องเอ้ย เงินคือบ่พัดมาคือขี้ฝุ่นเนี่ยเนาะ ใบไม้ใบตอก เต็มเฮือนเอาโลด โอ้ย ถ้าว่ามื้อนี้ส่ำนี้ มื้ออื่นสิปานใดเนาะ แม่นหยังล่ะหลิว ฮะ หลิวก็หนาวเหรอ ไก่กะวนสิเข้าเฮือนว่าซั่น บักหลิวก็หนาว บักหลิว โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ขี้ดินง่ายจนแปนหมด ง่ายง่ายพุ้นพี่น้องเอ้ย ลมเด้อ ลม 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 พุ้น ดังอยู่วือวือวือ หลาย เออ ต้นไม้ก็เหี่ยวหมดเลยบัดทีนี้ คันลมแฮงปานนี้ แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใสอย่างคัก แต่หากลม ลมจนขี้ดินแปนหมดเอาโลด ดังอยู่วือวือวือ ข้อยแต่ย้านบักม่วงน้อยข้อย มันหล่น บวบ มึงบักบวบกินบ่ทันมึง เทื่อลมมันแฮง แฮงอีหลีเลยพี่น้อง ลม ลม สิว่าจั่งใด บ่มีอิหยังดอก มีแต่ธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่ง หาปีหน้ามันบ่มีลม ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งปีหน้า <laughs> ตอนนี้มันก็หนาวอยู่ แต่ว่าก็หนาวบ่แฮงอะล่ะพี่น้อง แต่มันหักลมไง มันไง มีแต่ขี้ฝุ่น ฝุ่นหลายหลาย เฮ็ดหยังได้นี่ ก็สิลมแฮงปานนี้ กินข้าวก็มากินทางนอกบ่ได้เด้ ฝุ่นหลายคัก ขี้ฝุ่นขี้ฝอยเต็มมาโลด เอาแดดออกแล้วบัดทีนี้ แดดออกแล้ว แล้วแม่เอาข้าวให้กิน ไก่ก็มาถ่ากินข้าว เอาข้าวให้บักหลิวกินก่อน หลิวหิวข้าว อ่ะลูกอ่ะ เฮ้ย หลิว บ่อยากให้กินข้าวสารหลาย กินข้าวเปลือกแน่เนาะ คนหล่อเด้ คนหล่อของอีแม่ หล่อสุดเด้เนี่ย อาหลิวเนี่ย อาหลิวสุดหล่อของแม่ครับผม ท้องฟ้าแจ่มใส สองมื้อแล้วพี่น้อง ข่อยถ่ายคลิปลมมาไว้ให้เบิ่งเนี่ย มันลมมาเหลือเนาะ ถ่ายไว้ให้เบิ่งพี่น้อง เลี้ยงเขาแม่ไก่สิมากินต่ออีก เหี่ยวตอบส่องอยู่นี่ ต้นไม้ก็ได้ มีหยัง ขอบคุณที่รับชมเด้อ บ่มีหยังให้เบิ่งดอกนี่ มีแต่ลม บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย